สวัสดีครับ เจอกับ เก้าห้า เจมส์บกพัดครับ วันนี้มารื้อรถเกี่ยวดูครับ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะมีเกี่ยว ก็ขอเลยมาเปลี่ยนสายพาน กูหนึ่งกูสองเลยมาเช็คดูว่ามันหมุนปกติไหม ก็ฝืดนิดๆครับ แต่เจองานแบบว่า โอ้ งานเข้าครับ กูสองยังไม่ได้เกี่ยวครับ ยังไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ย สกูสองติดแหละ ฟังเสียงครับ ติดกึกเลย สงสัยต้องรื้อฝั่งโซ่สกรูสองนะครับ ไม่ทราบมองเห็นไหมฟังเสียงนะครับ ติดอะไรไม่รู้ เขาไม่เปลี่ยนแผ่นให้ครับ เขาเล่นเชื่อมพอกหัว รถซื้อมือสองครับ เราต้องมาตามเก็บเองกันหมดนะครับ แบบนี้ โอ้ เป็นแบบนี้สู้ซื้อร้าน ประกอบ เหมือนเรามาทำเองครับ เขาเก็บให้ไม่ละเอียดพอใจว่าจะรื้อว่าเปลี่ยนสายพานนี่ครับ ดูสายพานมัน มันน่าจะหมดสภาพแล้วครับ เก็บไว้เป็นอะไร ปวดหัวครับ เจอแบบนี้ปวดหัวเลยครับ มาเช็คว่าจะใช้ได้ เช็คเรียบร้อย เรียบร้อย พร้อมเกี่ยว เป็นไงนะครับทีนี้ แต่ก็น่าจะเกี่ยวได้อยู่ครับ แต่ว่าจะฝืด แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะทะลุหรือเปล่า เพราะเสียงนี่น่าจะเหล็ก เหล็กมันน่าจะถูกันนะครับ เสียง โอ้ หมาก็เห่า โอเคครับ เดี๋ยวรำคาญเสียงหมา ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ